น้ำช่วยพ่อคลอดหน่อยนะ เด็กหรือคนแก่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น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 
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
เอ้ย
ทำไมมันเหมือนใน TikTok เลยอ่ะ
โอ้นี่มันหลอกนี่นะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็จะให้คุณพ่อนะคะคลอดน้องออกมาสองคนเลย ดีไหมต้นน้ำดีไหม
ดีไหม
ผู้หญิงกับผู้ชายเลยไหม เนี่ยพ่อท้องนานแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะเตรียมคลอดละน้ำช่วยพ่อคลอดหน่อยนะ ออกไหมต้นน้ำแม้ว่าไม่ได้ท้องแล้วเนี่ย แค่ท้องอืดเฉยๆแล้วไขมันสะสม
ออกมาลูกออกมาลูก
น่าจะไม่มีน้องแล้วล่ะต้นน้ำงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่หาน้องให้ไหม
ทำไงเนี่ย โอ้ย
สองคนนะ นี่ต้นน้ำเป็นไง แม่สั่งลาซาด้ามา น้องของต้นน้ำสองคน แฝดตัวใหญ่กับตัวเล็ก โอ้ดูสิ
น้ำดีใจอ่ะโอ้ย
น่ารักไหม นี่น้องเพิ่งเกิดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาจัดวันเกิดให้น้องเลยนะ เนี่ย น้องเพิ่งเกิดมาใหม่ๆเลยดูดิ ดูหน้าน้องนี่ โอ้
โอ้โหได้อย่างบ้องแบวเลย
เอ้ยสงสัยน้องจะชอบต้นน้ำมากๆเลย
ชอบน้องไหมชอบน้องไหม
ชอบน้องไหม โอเค เดี๋ยวน้องเขาต้องไปจัดวันเกิดให้น้องก่อนเพราะว่าน้องเพิ่งเกิดมาใหม่ น้องเดินไม่ได้ด้วย โอ้น้องกระโดดเอาเฮ้ยเอาตายละ
เป็นคนจัง
นี่ไปสั่งคนหรือกบมาเนี่ย ไปนั่งรอวันนี้น้ำพาน้องไปนั่งรอบนโต๊ะกินข้าว
อันนี้น้ำรอ
เดี๋ยวมีเค้กมา
มานี่มานี่
เร็วๆวันนี้วันเกิดของน้อง วันนี้น้องเพิ่งเกิดวันแรกเลย
อย่าแกล้งน้องสิ
เอาน้องล้มแล้วเนี่ย โอ้โหพี่ต้นน้ำตื่นเต้นดีใจได้น้อง
น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่ออะไรคะเนี่ย โอ้เพิ่งเกิดนี่ภาษาเด็กทารกใช่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราต้องไปเอาเค้กมาให้เด็กทารกละ
เกิดมาพูดได้ด้วย
ไหนๆก็เกิดมาแล้วต้องฉลองวันเกิดให้เลยสองคนเลย
เรามาเกิดเราอุตส่าห์สร้างเด็กมาสองคน
ใช่สองตัว เอ้ยไม่ใช่สองคน สวยมากๆเลย โอ้ ว้าวพี่ต้นน้ำ น่ากินเนาะ
น่ากินไหม
แต่ว่าเดี๋ยวเราให้ทารกเป่าก่อนวันเกิดของน้องเขาลูก
เกิดน้อง เกิดของน้อง
โอเคไหมเดี๋ยวจุดเทียนก่อนเนาะแต่ว่า ก่อนจะจุดเทียน เด็กมาส่งของยัง
มาแล้วครับ
มาแล้วใช่ไหมตามหน่อยช้าจังเลย เด็กอะไรช้าช้า โอ้โห เด็กหรือคนแก่เนี่ยรอตั้งนาน โอ้โห ของขวัญของเด็กสองคนนี้ทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย ต้นน้ำอยากได้เหมือนน้องไหมเนี่ยวันนี้วันเกิดน้องอะต้นน้ำก็อยากได้งั้นเดี๋ยวคนส่งของเขาอะให้กล่องสีเขียวอะโอเคไหมต้นน้ำชอบกล่องสีเขียวใช่ไหมต้นน้ำจะได้ลุ้นเหมือนน้องใช่ไหมโอเคตอนนี้เรามาเป่าเค้กให้น้องก่อน จุดเทียนกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้
ให้น้อง
เด็กๆสองคนนี้ก่อนนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนเร็ว
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานเร็วเหลือเทียนอีก อธิษฐานว่าไงดี
อ๋อ
ขอให้ เรียนเก่งๆ สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ ไม่
ดื้อ
ดื้อ
เป่าแล้ว
เอตบมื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 อให้น้องแล้ว
เอ เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันเลยนะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
แกะดีกว่า
คือการ
แกะ
ดูของขวัญ แกะทำไมเนี่ยบอกให้ดู
เอาให้ดูเหรอ
เดี๋ยวทีละคนอ่ะนี่อันนี้คนพี่แกะก่อนนี่คนพี่แกะแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นก่อนว่าของพี่ได้อะไร
ให้หนูก่อน อะไร
ได้อะไร ได้อะไรทำไมต้องเอากล่องเล็กก่อนเนี่ยใช้จะแกะกล่องใหญ่ก่อนนะเนี่ย
เฮ้ย กล่องใหญ่ก่อนดีกว่าแม่เดี๋ยวให้แกะเดี๋ยวให้แกะ อันนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนลุ้นลุ้นลุ้น
โห กล่องใหญ่จะต้องมีมูลค่ามากกว่านะ
มีก่อน
แกะกล่องเล็กก่อนด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่ ใจเย็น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 
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อะไรเนี่
ก้อนหินแน่เลย
ย ก้อนหิน 5,000 บาท
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยรองเท้าใส่เหรอ
อะไรอ่ะ อันนี้ของคุณยายนะคะคุณยายเขาเป็นกล่องของขวัญอันนี้ให้พี่ออโต้
ให้น้องเขา
โอ้เห็นพี่โต้ชอบเตะบอล
บอล
นี่
เพื่อนมาเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวดูเสื้อที่ใส่ได้ไหมเสื้อ เป็นยังไง
ตาหนู ตาหนูก่อน
ใส่เลยเหรอ โอ้โห หล่อมาก
เราสั่งให้ดูดิ น้อง
อ่านว่าอะไรน่ะ
ไนกี้
โอ้โห
ไนกี้ใช่ใช่
อย่างเท่เลยน้องหล่อมากเลยอะน้อง อุ๊ยนี่คืออะไรคืออะไรเนี่ย
น้ำลุ้นใหญ่ลุ้นใหญ่น้ำลุ้นใหญ่
คืออะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
อมยิ้มแน่ๆเลย
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะ เฮ้ย
แก้มใครอ่ะ
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
รูปอะไรอ่ะเนี่ย
นาฬิกา
เฮ้ยนาฬิกา
นาฬิกา
ไหนอ่ะ
นี
เนี่ย่
การอะไรเนี่ย
อ้าวพี่ต้องมีนาฬิกาไม่ใช่หรอ
นาฬิกาสมาร์ทวอทช์
น้องมีนาฬิกาแล้ว
เปิดได้แล้ว
มีรูปถูกกล่อง
เหมือนโทรศัพท์
ใช้ถ่านเปล่า
ไทยค่ะ
อ๋อมีตั้งเมนูด้วยใช่ไหม นี่มีดาวน์โหลดอะไรเนี่ย ลุ้นกล่องต่อไปของน้องข้าวหอมตูดเหม็นกันเลยค่ะ
หนูเอากล่องเล็กก่อนเลย
เอากล่องเล็กอาชอบใช่ไหมคะกล่องเล็กนี้เป็นของคุณยายนะคะ
จริงเหรอ
ของคุณยายซื้อค่ะ
เฮ้ย ยายเอาอะไรหอมอยากรู้
คุณยายเอาอะไรให้หอมก้อนหินกี่ก้อนเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอีกอะเสื้อผ้า
เฮ้ย
โอ้ย
เสื้อผ้าเหรอ
เสื้อผ้า
ผ้า เสื้อผ้าเหรอ
ขอบคุณยังขอบคุณยังคะ
ขอบคุณยายค่ะ
ขอบคุณค่ะไหนดูดิเป็นรูปอะไรเสื้อผ้า
อันนี้ อันต่อไป
เสื้อผ้าเป็นรูปอะไรคะ
เปล่าไม่มีลูก
มีสิ
มีสิคะ
ไหนไหนไหน นี่เป็นรูปน้องแม
รูปแมว น้องแมวใส่อย่างนี้เนี่ย
ว อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักเหมือนน้องหอมเลยอ่ะ
มีกางเกงด้วย
โอ้มีกางเกงด้วย
ลองใส่สิอุ้ยสวยมากเลย
โอ
นี่ดูสวยเฮ้ยไม่นึกว่าจะไม่เอา
้ โอ้โห โอ้โห โอ้
ไม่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  ไม่อะไร
ไม่ไม่
ไม่ช้า
ไม่
นึกว่าไม่เอา
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใช่ไม่ลองนะใส่ไปเลยโอ้โห
เออ นึกว่าจะไม่ใส่โอ้โห้
โอ เดี๋ยวบอกนะจะนุ่งกางเกงทับด้วยอ่ะ
โอเค
โอ้โหกลายเป็นนี่แล้วนะ
รออะไรอ่ะ จะรออะไรอ่ะ
โอ้โห น้องหอม
ดิ
ใส่เลยเหรอลูก
ชอบมาก
โอ้โหของขวัญคุณยาย น้องหอมคะชอบไหมคะ ชอบ
ต่อไปกล่องใหญ่
ต่อไปกล่องนี้เลยใช่ไหมคะ
อะไรเนี่ย
อือหือ ทุกคน
ทำไมหอมใหญ่จัง
ทุกคนลุ้นมาก
ยากมากอะ
โอ้โห
หอมใหญ่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย ตกลงมันคือของขวัญของใคร
เนี่ย ของพ่อไอ้ของน้ำ
ของพ่อ
ของพ่อน้องหอม
โอ้โห กล่องใหญ่มาก น้องหอมตื่นเต้นมากเลยอะ
น่าจะของน้ำนั่นแหละดูละ
ต้นน้ำช่วยน้อง
หนูเหมือนเห็นตุ๊กตาเลยอะ
เอ๊ะเป็นยังไงเนี่ย
เฮ้ย
ตุ๊กตา
เฮ้ย
อุ้ย
คืออะไรอะ
ชัดเจนชั ดเจน
เอาออกไม่ได้อะ
เอาออกเอาออกอยากเห็นอยากเห็น
อ้าวบ้าน
อุ้ย
บ้าน
บ้านอะไร บ้านหลังจะใหญ่ขนาดนี้เหรอ
บ้าน จริง
บ้านใคร
ต้องต่อเอง
โอ้โห โอ้
บ้านมา ของเล่น
ของใครเนี่ย
เอ้ยของพ่อ
ของ ต้นน้ำ
ต้นน้ำเอาไปเลยน้ำพ่อให้
เป็นบ้านตุ๊กตา
ต้นน้ำก็อยากได้มานานแล้วเคยเห็นน้ำอยากได้
คือน้องหอม
แล้วที่อยากได้คือม้า
ก็อยากได้แบบนานแล้วน้องหอมบอกแม่อยากซื้อ
หาให้ค่ะ แล้วกี่วันพังคะ
หนึ่งวัน
<laughs> หนึ่งวันพังค่ะ โอเคต่อไปเป็นของ
โอ้ยรู้แล้ว
รางวัลพิเศษสำหรับพี่ชายดีเด่นนะคะ
อ้าว ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
เอ้ย
ทำไมมันเหมือนใน TikTok เลยอ่ะ
โอ้นี่มันหลอกนี่นะ
เฮ้ย
เอ้
นี่ของผู้หญิง
ย มันมีสองชั้นได้ไง
เฮ้ย ตาย
เฮ้ย แกล้งเราป่ะเนี่ย
แกล้งเราไว้
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วมันมีกี่ชั้น
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยอ้าว
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะไรเอ่ย
โอ้โห
เสื้อ
คืออะไรอันนี้ของคุณยาย คุณยายซื้อรางวัลพิเศษให้ต้นน้ำโอ้โห ของขวัญคุณยายรางวัลพิเศษอย่างหล่อนะคะ
หล่อสิ
เราไหมเราไหม
ใครบอกว่าหล่อคิดไปเองแน่เลยโอ้โห
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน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 
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับ ก็พี่ออโต้กับน้องหอมนะคะเกิดคนละวันแต่ว่าในเดือนเดียวกันเผอิญว่าติดธุระตอนนั้นช่วงนั้นยุ่งเลยไม่จัดให้น้องเลยมารวมทีเดียวเลยในวันนี้นะคะ
ป.1 แล้ว ห่างกัน10 วัน
ห่างกัน10 วัน แต่ว่าของเล่นชิ้นนี้นะคะของน้องหอมนะคะจะไม่ได้แกะในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะดูในคลิปหน้านะคะโอเคไหมคะว่าจะน่าเล่นสนุกขนาดไหนโอเคไหมคะเดี๋ยวติดตามดูคลิปหน้ากันเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะขอให้พี่ออโต้กับน้องหอมนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะคะจะมีความสุขมากๆเลยบ๊ายบายเจอกับเราคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย